ก็คือเพิ่นโทรมานี่
เพิ่น
เพิ่นนั่น โทรมาหลิ้นธรรมดาเนาะ
ธรรมดาแล้วมันก็
เพิ่นก็บ่ได้มีจุดประสงค์หยัง
เพิ่นก็ว่าว่าคิดถึงจังเลยบ่มีจุดประสงค์ว่าสิ
อ๋อ
มีธุระหยังดอก ตามพอลูกละ
เออแล้วอัน ลุงบอยตัดสินใจได้บ่ตรวจบัตรอิหยังแล้วหรือบ่
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่คู่สู่คน เบิร์ดสู่หม่องสู่บอน มานี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยอ่าพอดีว่ามานี่มาหาลุงบอยอีกแล้วพอดีได้เบาะแสเพิ่นว่าลูกเพิ่นโทรมาว่าซั่นพี่น้อง <laughs> สุดยอดอะไรเนาะพี่น้องเอาเพื่อเป็นการ <laughs> รักษาเสียเวลาเนาะ ไปพบกับเพิ่นเลยแหละบ่าวบอสก็ได้มากับบ่าวโอคือเก่าเนาะบ่าวโอ สบายดี
เด้อเด้อสบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีมากับบ่าวโอมาหาลุงบอยอีกบ่มานี่
จานบอยอยู่หั่นบ่น่ะ
โอ้ย <laughs> ฮะไปพบกับลุงบอยเลยเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้อง
จานอยู่หั่นบ่ โอเคพี่น้องเนาะจังไดกะ
<laughs> เฮ็ดหยังอยู่เนาะลุงบอยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมาแล้วน้อย
<laughs> โอ
สบายดีสบายดี
้สบายดีสบายดี
สบายด
ฮอดลุงบอย
ี
โอ้
แล้วฮอดเฮือนฮอดชานของลุงบอยคือเก่า
แม
เนาะ
น เพื่อนชาติของลุงบอยมากะพอดีเห็นเพิ่นเกลือมาน้อยอยู่เนาะกินกะ
ครับ มาเจ้าเบิดบ่นี่
แมนแมนมาลูกหลาน
ไปขอมาบ่
เอาไก่ไปแลกเอา
<laughs> อ๋อ
ไก่น้อยไปแลกเอา
ยังใช้พิถีชีวิตแบบ สมัยตะกี้เอาไก่แลกเอามากันนี่เนาะ อยู่แถวในเมืองเขานี่อาจจะชื่อขายกันก็เป็นไปได้ได้ลูกหมาน้อยนี่ ว่าเว้ยอ่าแล้วกินข้าวเช้ากันยังลุงบอยเช้านี่
ปิ้งปลาคอน้อย
โอ้โดยเชิญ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 นั่งก่อนเนาะ
มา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 นั่งมานั่ง
อ๋อ
มาเฮือนลุงบอยเชิญลุงบอยนะ
มามามา
นี่ดิ
<laughs> ฮะ สบายดีขอ เอฟ ซี ทุกท่านของบาโอในภาคช่องติดตามบาบอสนำในเด้อ
ฝากเฮียบอสแน่เนาะ
แม่นแม่นแม่นฝากเฮยบอสใน
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อให้เป็นเฮียบอสแล้วพี่น้องเนาะ
มามา
เพราะว่าคำว่าบ้าวบ้าวนี่มันหลายเลยเด้เลยจะเปลี่ยนเป็นเฮียบอส
<laughs> บ่ว่าดอก
เฮียบอส Channel เฮียนี่ก็บ่ได้แม่นว่าความเครื่องหมายของความร่ำรวยดอกเป็นชื่อเด้
มันแบบว่าเป็นสไตล์ใช่บ่หรือ
แม่น
หรือว่าเป็นอันแบบว่าบุคลิกของใครของมัน
โดยโดยเฮียบอส
อ๋อ
เฮียบอสเฮียบอส
โดยอ่าก็มาพบกับลุงบอยอีกเทื่อนึงเนาะ
อ่าเฮ็ดหยัง
โอ้โหอยู่หันดิ
สบายดีเลยเดี๋ยวนี้
สบายดีไหมอีกเทื่อนึงลุงบอย
สบายดี สบายดีสบาย้ดีโอ้เฮียบอสดิ
โอ ดีดีดี เป็นไดอันว่าเฮ็ดหัวอยู่นานะอัน แล้วเหรอวะ
ยังยังบ่ได้ไปเฮ็ดมื้อนี้ก็ไป
ว่างบ่
อ๋อ
กว้างเติบแล้ว
ปากกาเบิดหนามจะโค้งอ่ะนะ
สาวกว่า
โอ
สาวสองสาว้สามโค้งหมดละ
เสียเฮียบอสชื่อเนาะ
อ๋อ <laughs> โอ้รู้ว่า
ว่าจะ ขอบริจาคน้ำเฮียบอสก็จะคลิปกว่าโค้ง
<laughs> เฮียบอสก็ ให้กันคู่มือก็มี <laughs> เงินเบิด บ่มีเงินสิซื้อปิ้งไก่มาให้ลูกกินไปโรงเรียน
เริ่มให้กันแล้ว
<laughs> เริ่มให้กันนั่นแหละแต่หึงแล้ว
เรานัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องจุดประสงค์มานี่ทั้งทีมงานกันสิครับมาถามเรื่องราวของลูกของเต้าคือเก่าเนาะ
ให้กัน โดย แม่น
แปลว่าลูกไทยพี่น้องเนาะว่าลูกไทย
โดยลูกไทยที่ว่าเฮียนน่ะบ่ เพิ่นเข้าโรงเรียนอยู่พุ่นน่ะบ่
โดยโดยลูกลูกเพิ่นเป็นคนไทยได้
โอ้ โอ้ ออกโรงเรียนแล้วบ่ลูกน่ะลุงบอย
อยู่ปหกยังบอก
เอ
เพิ่นได้ติดต่อกลับมาแล้วบ่นี่
อ
เดี๋ยวติดต่อกลับมาแล้ววางสี่หาวันคือหลัง
อ๋อเอาเข้าเรื่องเลยบ่โอ
อ๋อ แปลว่าเพิ่นติดต่อมาเว้าแบบใดแน่น่ะ
เออว้าว โนโหม่วนคิดฮอดคิดถึงนะภาษาลาวก็ได้
อ่า
อ๋อ
แต่
เพิ่น
แสดงว่าเพิ่นเพิ่นยังคิดฮอดพ่ออยู่เด้นี่
ภาษาไทยเนี่ยก็คิดถึงจังเลย
แม่นเพิ่นโทรมาหลังจากที่สัมภาษณ์แล้วนี่บ่
เจ้าเจ้าเจ้า
อ๋อ
จังว่าเพิ่นเห็นคลิป
จักว่าเพิ่นได้เบิ่งคลิปเนาะ
จังย่านเพิ่นเห็นคลิปกันแหละ
อ๋อ สุดยอดอหลีเนาะ
แม่
โอ้
ก็ถือว่าสุดยอดได้พี่น้องเอ้ยเนาะพ่อลูกได้คุยกันว่าซั่นซะ
แม่น แบบว่าโทรทางเพจเห็นหน้าเห็นหนวดข้างแน่เนาะ
เห็นเห็นเห็นครับแม่
อ๋อ
แบบลุงบอยนี่มีเมียใหม่สมมุติว่าแล้วลูกนี่ บ่ได้มีผลกระทบอิหยังกันบ่
บอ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 
กับลูก
ก็ คุยหลิ่นคุยหัวกันตามปกติกับเมียใหม่ก็ได้เพราะนี้เคยอยู่ร่วมกันอยู่เมื่อก่อนก็ได้
อ๋อ อ๋อเจ้าละ
เล็กๆน้อยๆ
โอ้เมียเจ้าที่เจ้าอยู่น้ำปัจจุบันนี่ได้เห็นลูกไทยเจ้าอยู่เนาะ
เห็นเคยไปซื้อขนมพาไปเซเว่นอยู่เมื่อก่อนนะ
อื
อ๋อ
ม
แบบ
ตอนไปทำงานอยู่กรุงเทพว่าสั้นซะ
อ่า อ๋อ ถือว่าอัน
อืม
ลูกเจ้าเอิ้นแบบใดเอิ้นอันเอิ้นแม่ใหม่บ่
บ่เมื่อก่อนน่ะได้ยินแต่ลูกเอิ้นว่า พี่นะ
เออ
เออเอิ้นเนี่ยเว้าภาษาลาวน่ะก็เอิ้นเอื้อยแหละ
อ๋อ อ๋อโดยโดยพี่น้องไง
ลูก ลุงน่ะ
แบบว่า เพิ่นบ่ได้เอิ้นแม่เนาะ เพราะว่าผู้
บ่บ่
ผู้นี้อายุบ่หลายปานใด
คนนี้ก็บ่อายุบ่หลายแล้วเพิ่นก็
อื ม
ใหญ่แน่แล้ว
อ๋อ
พอแล้วก็อัน ลุงบอยนี่ยังนอนนาอยู่บ่เมียท้องใหญ่ก็ได้
บ่มือนอนมือบ่
เอ่อ
อันเฮียบอสเลยโอ้
อันละเฮ็ดได้จังบ่ย่านไก่เสีย
ไก่เนี่ยก็มันก็เสียแน่แล้วแล้วกาก็กินตามปกติของไก่อยู่ให้อยู่นะแล้ว
แต่ว่าคนบ่ค่อยรักบ่
เอ่อ
คนน่ะมันบ่ได้ลักดอกคนน่ะเว้าไปซื่อๆว่าไก่เสียจนคนลักมันบ่แม่นนะนาติดทางวันใด
อ๋อ
ทำนาติดทางเนี่ยว่ารถเหยียบรถหยังแหละบ่แม่นดอกคนลักอันนั้นก็ได้
เอ่อ
ตามที่สังเกตว่า
โดยโดย
ไก่ลุงนี่บ่มีเสียย้อนคนลักดอกย้อนมาครบหันนี้
สุดยอดเลยลุงบอยนี่แบบว่าใช้ชีวิตแบบพอเพียงขนาดเนาะ
เจ้าเจ้า
แล้วป่านะเจ้าไปใช้เบ็ดเอาบ่หรือว่าไป
หาตึกหาหยังน้ำมูนี่แหละตามนองตามหยัง
อ๋อ
ช้าบ่ยามนี้
น้ำจะขอนก็เริ่มสิได้ช้าแล้วเดือนหน้าพุ่นแหละจังช้า
อ๋อแบบบ่ย้านปีงบ่
อืมอืม
ย่านอยู่ปีงนี่ย่านอยู่อย่ามัน
อื ม
ครบเจ็บ
อย่านอกเรื่องนะบอกโอ้จัดการทำถึงลูกเพิ่นอีก
เออ เว้าเรื่องอันทางด้านอันลูกสาวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นได้เว้าไปทั่วที่แล้ว
เพิ่นโทรมาโดนอยู่บ่น่ะ
เพลินไป
ก็โดนอยู่เพิ่นก็อยากเล่นเกมแน่เนาะมันก็ได้
อ๋
เด็กน้อยเนาะ
นะคนพอดีติดเกม
อ
อ๋อ
<laughs> เอางัวครับ
เลย
มาเล่นเนาะ
พี่น้องเอ้ยเพิ่น
ก็คือเพิ่นโทรมานี่เพิ่นนั่นโทรมาหลิ้นธรรมดาเนาะ
ธรรมดาแล้วมันก็
เพิ่นก็บ่ได้อั่นมีจุดประสงค์หยัง
เพิ่นก็ว่าว่าคิดถึงจังเลยบ่มีจุดประสงค์ว่าสิ
อ๋อ
มีธุระหยังดอกตามพอลูกละ
เออ เออแล้วอันลุงบอยตัดสินใจได้บ่ตรวจบัตรอิหยังแล้วหรือบ่
บัตรนี่อาจสิ
ยังบ่ได้ตรวจบ่
เบิดอายุหรือว่าเขาสิอาจสิบ่ให้ไปได้เห็นบ่เอาจอดไปบัตรนั้นยังได้คืนมาแสดงว่าบัตรลุงนี่น่าสิไปบ่ได้เลยต้องได้เฮ็ดใหม่เลย
ลาว
เอาจอดได้ขึ้นมาบ่
ได้คืนมาเอาจอดไปมื้อชื่นมื้อนึง
เออ
บัตรบ่ผ่านบ่
บัตรแบบยังเหลือหน่อยแหละเขาบ่ให้ไปยังเหลือหน่อยเดือนนะ
อ่า
แบบบัตร เขาบ่ญาติไปบ่ให้ต่ออยู่พุ่นว่าหรือบ่แน่ใจได้ยินเอื้อยเชื่อเว้าวานนี้
ขอให้ขึ้นมาเปลี่ยนก่อนบ่
เขาให้คืนมาเปลี่ยนเล่มก่อน
อืม
ของลุงนี่ก็สงสัยที่ได้เปลี่ยนเล่มแล้วจังสิได้ไป
อื
เพราะว่าสิได้ไปปุ๊บปั๊บถ้าเกิดอุบัติเหตุหันนี่หรือว่าอยากไปเยี่ยมลูกแบบกระทันหันนี่บ่ได้แล้วเฮียบอส
ม อืม
ต้องได้เฮ็ดใหม่แล้ว
<laughs> แล้วว่านี่เนาะ
อ่าต้องสิได้กวดคืนใหม่ตัวนี้
อ่ะอ่า
แล้วสิเอาไปได้บัดนี้เนาะ
แม่น
โอ้ลุงสิได้ไปกวดคืนใหม่ต้องเตรียมหาค่าใช้จ่ายหันนี่ไปเปลี่ยนเล่มก่อน
อ๋อ
มันเงินขายเข่าพุ่นแหละเฮ็ดหยังก็ได้คือว่าพุ่นแหละ
หรือว่าขายงัวเนาะ
ขายงัวจักตัวนี่ก็
อ่าสมมุติว่ามีเหตุการณ์เกิดแบบน้องไหมเนาะลูกของลุงบอยอยู่ไทยนี่คิดอยากบ่คิดอยากมาอยู่ลาวนี่อยากมาอยู่นำพ่อเลยลุงบอยสิคิดจังได
เอาผัวบ่
โอ้ยดีใจเด้ข้อนี้ข้อนี้ได้ควรดีใจ
เอ่อ แบบว่า
ถึงแม้บ้านเฮาบ่หั่งบ่มีหรือว่าบ่ร่ำบ่รวยซะก็ลูกเต้ามาอยู่นำนี่ก็ดีเด้เนาะ
เอ่อ มัน สิบ่มีปัญหาทางเมียอยู่พี่บ่หรือแบบใด
บ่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 
เอ่อ
อาจว่าสิบ่ให้มีปัญหา
ถ้าเป็นไปได้แฮ่งดีเนาะ
ถ้าเป็นไปได้แฮ่งดีบ่มีปัญหาแท้แน่นอนข้อนี้
อ๋อโดยพี่น้อง
อ๋อสุดยอดอีหลีเนาะ
แม่นนี่ก็เป็นความหักความแพงจากพ่อผู้หนึ่งเนาะ
โอ้เริ่มสิเบิดหวังไปหาลูกแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าบัตรเบิดว่าซั่นจ้ะ
อ่า เบิดหวังแล้วสำคัญสิลงทุนเฮ็ดก็
งัวหนึ่งโต
เบิดงัวเป็นโตทองโตอีกละ
แม่นแล้วก็
อย่ามันอย่ามัน
อ๋อ
ต้องได้ดำเนินการเติมเติบพี่น้องเนาะ
แม่น
ว่าจะแล้วนะเรือนมึงบ่จัก
นั่นใดก็
พูดแล้ว
ให้ได้ไปแล้วเนาะสามอัน
ว่าได้ใดก็สิให้ได้ไปลิ้นน้ำลูกน้ำเต้าแล้วบ่ไปเยี่ยมลูกก่อนจัก
อ่า
สองสามวัน
ถ้าบ่ได้ไปแท้ก็ลูกใหญ่ก็ให้ให้ลูกมาหาเนาะ
ให้ลูกมาหา เจ้าเจ้า
แบบว่าลูกเฮ็ดบัตรประชาชนได้เนาะ
แต่ยังคิด แต่ยังคิดถึงคิดฮอดคือเก่าแล้ว
อืม
บ่ได้ไปก็ได้
โดยพี่น้องเลย โอ้ใกล้อยู่บ้านก็หลายว่าลุงบอยจับมาแต่นาว่ากระตากฉะนั้นวันพื้นอยู่นี่
อ๋อไก่เขาไอ้นาคเนาะไก่ลุงบุกพอสิบดอกอยู่บ้าน
อืม
แต่ลุงบ่พอชิป โดยโดยโดย เอาเราว่ามีเรื่องเล่าอีหยังเนาะบุกมาฮอดเฮือนลุงบอย
แม่
ว่ามีเรื่องเล่าอีหยังสิดอกโทรหากัน
คือว่าได้ข่าวว่าโทรมาลิ่นน้ำกันเนาะ
โดยโดยว่าเพิ่นน้องเพิ่นสิมาบ่หรือว่าจังใดหั้นนะเนาะ อยาก
น้องเพิ่นก็ตกลงว่าสิมาอยู่มาเที่ยวเด้ถ้าเพิ่น
แม่น โอ
อันเฮ็ดพาสป้อร์ตได้แล้วนะ
โอ้ให้
จักปีคนไทยยังเฮ็ดวัดสปอร์ตข้ามลาวได้เนี่ย
เพิ่นเรา บ่แน่ใจคือคือกันได้ก่อนก็บ่ได้ถามรายละเอียดปานนั้นบ่ได้ลงลึกรายละเอียดนะ
อ๋อ
น่าจะสิบห้าสิบหกปี
อ๋อถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ฮู้รายละเอียดก็ขอให้ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกทางทีมงานหน่อยเด้อเนาะ
โดยโดย
สิได้ ละเอียดเนาะ
แม่นเพราะว่าทางทีมงานของพวกเราก็บ่ฮู้เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เนาะ
แม่น <laughs>
<laughs>
ทางเที่ยวบอสบ่ฮู้พี่น้องเนาะ
แม่น <laughs> ว่าจักปีจังข้ามมาได้เนาะเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์นะ
มาผู้เดียวได้เนาะ
แม่น และทางลาวของพวกเฮานี่เฮ็ดบัตรประชาชนได้นี่จักปีลุงบอย
บ่มีผู้ปกครอง สิบแปดปีพุ่นเด้
หรือสิบห้าบ่หรือสิบแปด
เนาะ สิบห้าหรือสิบแปด
สิบหก
สิบหกบ่คุมื้อนี่
สิบห้าสิบหกก็ได้แล้ว
อ๋อ
บัตรประชาชนน่ะเฮ็ดยามใดก็ได้บัตรประชาชน
บ่ได้ค่ะอายุบ่ถึงบ่เฮ็ดได้อยู่ลาวเฮาก็ได้แม่น
แม่นบ่
บ่แน่ใจปานใดเนาะ
อันนี้ก็ได้
เอ๊ะต้องมีแหละบัตรประชาชน
อ่าพี่น้อง
มีก็มี
เดี๋ยวนี้ลุงบอยกำลังแบบว่าคล้องท้องเมียเนาะ
แม่น
เมียรุ่นอยู่
กำลังว่าจะได้ลูกว่าซั่นจ้ะ
ว่าสิคลอดลูกแล้วว่าสิไปเฮ็ดหัวให้มันแล้ว ว่านี่คลองท้องเมียแล้วเลยบ่
อ๋อ
เฮ็ดหัวอ้อมเอาหยังอะน่ะอยู่นานะ
ได้ไปนอนนาเต็มตัว เฮ็ดหัวไว้ปล่อยงัวงัว
โอ้
หกเจ็ดตัวนั่นละ
เฮ็ดหัวดินตัวเองบ่
เฮ็ดหัวดินตัวเองไว้เพื่อบ่ให้พ่อแม่ยากเวลายามดำนา
เออ
แล้วเราว่าฟังแล้วว่าหรือยังน่ะ
ยังบ่ทันได้ฮอบเทื่อ
ยังบ่ฟังฮะยังบ่ฟังด้านนึง
ทางแล้วก็
ยังประมาณจักลักลุงบอย
ยังบ่ได้พัง ยังหลายยังห้าหกสิบพุ่นแหละแต่กัดลุงบอยก็ตัดไปน้ำอยู่
อื ม
เจ้าไม้ในชายตัดหรือว่าไม้แถวนั้นเลย
เอาไม้ในนาแล้วในช่วงนั่นแหละล้ำ
แบบว่าไม้ดิบก็ตัดเอา
น้อยล้ำใหญ่ ตัดเอาโลด
ต้นตั้งเยอะนี่
ต้นตั้งเลยนะตัดเอาทางไว้มันเป็น
ไม้ติ้วก็เอาบ่ฮะ
ไม่เอาเอาเอาไม้ติ้วล้ำ
อ๋อ
บ่เอาไม้ยางเนาะ
ใดใหญ่ บ่เอาแต่ไม้ยางไว้ ให้มันใหญ่
โอ้จำพ่อเฮาไปถ่ายนาลุงบอยมันมีไม้ยางหลายแฮงเฮาก็บ่ได้มา
ไว้เห็ดห่ม
หลายปีแฮงแล้ว
บ่ทันขายดอกเฮาเนาะ
<laughs> ไม้ยางเป็นหลายร้อยลำเนาะลุงบอย
แม่น
มันยังน้อยนะ
แพงไว้ให้มันใหญ่
ถ้าเป็นยามมันพ้นยามมันอย่างนี้กินเห็ดละโงกเนาะ
เห็นละโงกเหลืองบ่
โอ้เรื่อง
แม่นหลาย
ในห่มยางเนาะ
พอได้กิน
อ๋อ
แบบกล้องห้วยไร่ปลูกนั่นบ่
ลุงบ่ โดยโดยลุงบอยมีแผนที่ปลูกมันอยู่บ่ในช่วง
บ่ถ้าเว้าตรงๆเลยล่ะบ่บ่แม่นว่าขี้คร้านดอกเว้าตรงๆก็ดินตัวเองก็บ่เพียงพอคำปลูกมันแล้วก็สิเลี้ยงในใช้งัวมันก็ยากไปกินข้าวกินน้ำหมู่แฮง ลำบาก
อืม
บ่แม่นว่าสิอยากได้มันแล้วล่ะถิ่มงัวถิ่มหั่นนี่บ่ได้มันก็อยากปลูกอยู่มันหักบ่มีสถานที่พี่น้องบ่แม่นได้ว่าลุงบ่อยากปลูก
โดย
จะได้ว่าเห็นขี้ดินเล็กๆน้อยๆว่าลุงขี้คร้านโอ้ยก็อยากปลูกอยู่เห็นหมู่ปลูกก็อยากปลูก
โดย บ่ได้ได้เนาะ
ไว้เลี้ยงงัว
ไว้เลี้ยงงัวซะ
แม่น
อ๋อ
ปลูกพอดี
บ่แม่นมันสิง่าย
งัวไปกินก็เสียดายทั้งมันเนาะ
อ่าทั้งสิได้ทั้งมันสิให้ทั้งงัวสิให้ทั้งบ่ได้มันนี่ลงทุนไปแล้วก็บ่ได้นี่ก็โอ้
เอ่อ อ่า
มันก็อยู่ที่ดินคือกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่าบางบางบ่อนนี่ปลูกแล้วใบป่งแล้วล่ะพอแล้วเหลือแต่แต่อันปลูกนั่นแหละลำก็ได้พี่น้องเนาะเห็นหลายหม่องละ
โดย แม่นเข้าไปขุดขายบ่ซ้ำขุดจิหล่อซะเนาะ <laughs> แบบว่า
เออ
บางหม้องกับบางยา
หัวใหญ่สุดน่ะซ้ำอีโป้มือ
บัวมันแก้วไข่นี่นะว่าภาษาลาวกัน
มันบ่ย่ำเนาะ
เออ
บ่ซ้ำเห็นกันล่ะ
ให้คิดว่าเอาลงเครื่องผ่านนะมันจนบ่ขาดมันรอด
ตากทั้งหัว
ตากหักมันเอาอะไรกันเนาะ
จนเขาบ่อยากซื้อ ว่าง่ายๆว่าพื้นดินพี่น้องเนาะ
แม่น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 
ดินบางบ่อนมันก็บ่งามที่ว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่น่ะมัน
บ่คือกัน
บ่คือกันว่าซั่นซะคืออันคนคือกันเนาะบางคนก็ว่าอยากขึ้นฮอดลูกคือบ่ไปหาโลดหาก็มันต้องมีความพร้อมทางด้าน
แม่น
ทุกอย่างเลยแหละแม่
เงินทองแล้วก็พาสปอร์ตอีหยังก็ต้องครบพี่น้องเอ้ยบ่
แล้วก็
มันไปต่างแดนเนาะ
แม่นว่าสิ คะเล่มไปโลด
เวลาเนาะ
โดย
ไปต่างแดน
ว่าลูกทั้งพุ่นก็มีทั้งพี่ก็มีพ่อแม่ทั้งนี้เด้เนาะ
แม่น
เบิ่งกันนะพี่น้อง
แม่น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 
ทั้งยาน่ะ
นี่
จังหน่อยสิเอายาที่ความมาสัมภาษณ์
ยังบ่ทันเห็น
อันก็ ย่าเนาะแม่
อ่า อ่า
แม่น
ของลุงบอย
อ่าแม่ก็อยากเห็นหลานอยู่คือกันเนาะ
แล้วก็แม่ของ บ่าวบอสพร้อม มา
โอ้ย
โอ้บักชาลี
เออ
คนมาขาย
ทุกรอบนะพี่น้องเลยเนาะทุกรอบทุกรอบ
คนมาขายบักชาลีอีกแล้วพี่น้องเลย
สลีต้มสลีต้มพี่น้องที่ซอยแน่บาบอส้โบ
นี่นะ โอ โดยโดยโดยว่าแต่สัมภาษณ์ว่าไหนละเห็นบักชาลีคู่บอนเลยเนาะ
แต่ละ ไล่ที่เฮาตลอดเลยพี่น้องเลยเนาะ
เดี๋ยว ก็พอดีได้เวลาเพิ่นเนาะ อืม
ได้เวลาออกก็ทำมาหากินให้มันเนาะ
ไปได้บอกเฮียบอสชื่อซอยเพิ่นอยู่ว่ามื้อนี้
แม่นแม่นแม่น เป็นไรจานโอเพิ่น
แล้วอย่าบอดเพิ่น เพิ่นใจดีคืออย่างนี้
อ่านเฮียบอสชื่อซอยเพิ่นแน่จักสองหน่วย
โอ้ ซื้อบักชาลีซอยเพิ่นบ่เอาสองหน่วยซะ
ซื้อให้เยอะ ซื้อ ซื้อให้ย่ากินเนาะ
ซื้อให้แม่ย่ากิน
เออให้ย่า
เอารถไหม เดี๋ยว
นั่นล่ะ
เอาสิเอาเงินให้
ใจดีคืออย่างนี้อย่าบอดเพิ่น
อ่า
เฮียบอสนี่
เออ
เฮียบอส Channel เปลี่ยนชื่อให้แน่นอนมื้อนี้เนี่ย
เฮียวัดสัน
เอิ้นง่าย
บ่ว่าดอก
ชื่อได้แหละ
พี่น้อง อ่ะจังใดก็ภาคอีกเทื่อหนึงเด้อ
ต้องเฮีย
ต้องเฮีย
พี่น้อง
บอสเฮียบอส
บอสวะ
Channel
ทางช่องบ่าววัด Channel จานโอเพิ่นมักยอกพี่น้อง
บ่บ่ต้องแป้งต้องเปลี่ยนให้ตอนนี้
บ่แม่นดอกว่าร่ำรวยเป็นเฮียเป็นหยังกันสิตั้งเอิ้นชื่อ
แม่ เป็นชื่อเด้เป็นชื่อ จ่ายเงินให้เพิ่นจ่ายเงินเท่าไหร่นี่
สิบพัน
พี่น้องไง
นี่เด้
ห้าพันสองใบ
อ๋อหมื่นกีบ
แม่นสิบพัน <laughs> อ่ะจ่ายจ่ายจ่าย
เอาเดี๋ยวบ่โอจ่ายเองก็ได้ต้องรบกวนบ่บอสดอก
ใจเด้อขอบใจเด้อบ่าวบอส
โดยโดยโดยขอบใจ
เฮงเฮงรวยรวยเฮ็ดคลิปก็ให้มันได้ปังปัง
สาธุ อ่ะ
คนติดตามหลายๆ
อืม
โดยโดย
สุดยอดเลยเนาะ ทางป้าเพิ่นมาขายพี่น้องเนาะ
<coughs> อ่า อ่ะจังใดเข้าเรื่องเลยบ่ไทเฮา
ถามต่อ
ยังบ่ยังบ่ได้เข้าบ่ได้นี่เหรอมานี่เลย
<laughs> บ่เข้าอีกรอบ <laughs> บ่เข้าอีกรอบนะ แบบ
แปลว่าลุงบอยมีแผนอยากไปเอาเมียไทยอีกบ่หรือว่าอะไรนะ
บ่ว่าดอกเนาะ
พอแล้วเรื่องลูกเรื่องเมียนี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วสิเอาอยู่หั่นบ่เมียนี่เออ พอแล้วพี่น้อง
อ๋อ
ย่านว่าเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
รู้แล้วนะออกว่าไปหาตื่มแล้วนะ
อ๋อ
เว้าหยอกอีกแล้ว
ก็คือว่าลุงบอยตอนนี้เพิ่นเพียงพอแล้วเพิ่นต้องการสร้างครอบสร้างครัวแล้วเนาะ
โดย เจ้าหน่อยสินำสัมภาษณ์ในลูกไทยอีกเนาะ
อ๋อ <laughs> แม่น
บ่จุบบ่สิ้นโอ้
เนาะ
ย
โอ้เด็กน้อยมาขึ้นหัว
อย่าทายเอามันสิติดกดน่ะ
โอ้เป็นเบิดนะ อ่าพี่น้องเอ้ย
เอาเป็นอะไรพอจบคลิปแล้วนะมานี่
อ่ะ จังว่าเอาอีกจักสิบเก้านาทีกัน <laughs> เนาะเนื่องเอาลุงบอยให้ลุงบอยนั่ง <laughs> คุยไล่อยู่นี่แหละ
เอาว่าต่อถามครับ
สรุปแล้วก็คือเราก็อยากไปอยู่เนาะ
ถามครับ อยากไป
แม่น
ใช่ ว่าง่ายใช่
อ่ะ
ได้ชนะเลยพี่น้องไอ้คลิปนี้
<laughs> โมเมนต์ว่าไร้สาระ
เปิดดีครับบอสเด้
โมเมนต์ว่าไร้สาระแต่พี่น้องแบบว่าไอ้
เว้าเรื่องจริงได้นี่เนาะ
ไอ้น้องมาพบหน้ามาคุยมาโอ้ลมกันกะสิ
งั้นงั้นงั้นลุงจานมานี่ต้องเอานั่งเฮียกันบ่นี่
แม่นลุงจานเป็นน้องของลุงบอยแท้ๆบ่
น้อง
บ่ได้มีผู้ขันบ่
บ่บ่บ่มีขันคานดำกันมานะเว้าอย่างหนึงอะนะหากบ่แม่นแฝดดอก
แบบ อ๋อ โดยพี่น้องลุงจานตอนนี้เพิ่นก็ทำงานอยู่ไทยเนาะ
แม่น
อ๋อมีน้องอยู่ไทยพร้อมบ่เดี๋ยวนี้
มีคนหนึง
มีน้องอยู่ไทย
อ่า
ลุงบอยเปิดเผยแล้วมีน้องทำงานอยู่ไทย
แสดงว่าประเทศไทยนี่ คือที่พึ่งของคนลาวเนาะ
โดยโดย
อ๋อ
แม่นอีกด้านหนึ่งก็
แม้ว่า อีกอย่างทางลาวของพวกเราได้มองไทยนี่คือสิแบบว่า เป็นพี่เป็นน้องเนาะแม่น
เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันข้างในได้อาศัยไฟพึ่งกันนี่ละ
โดยโดยโดยสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ
อ๋อ
แต่ลุงบอยหาเงินมาเฮ็ดเฮือนหลังนี้ก็คือมาแต่ไทยบ่นี่
แม่นลุงบอยก็ไปหา
หลังใดหลังใหญ่ๆแห้งนี่บ่
หลังใหญ่ๆแห้งเนี่ยพี่น้อง
อ่า
อ๋อ
ก็คัดงานช่วยกันนี่ทั้ง ไอ้น้องกันนี่แหละบ่แม่นดอกว่าลุงหาผู้เดียวก็เบิดหมู่ช่วยกันหาเฮ็ด
อ่า
ว่าไงหาเงินอยู่ไทย
แต่สมัยนั้น ไป ไปอยู่น้ำลุงบ่อยเนาะไผก็ได้ทั้งจานโอเนาะแล้ว
อ่า
โดย
ก็เฮียเป็ก ไอ้ายของบอบอสนี่ได้ไปอยู่น้ำลุงบ่อยจนเบิดเนาะ
เฮียเป็กเฮียบอสมันลุงบอยเป็นบุตรสอน
แม่น
เออ
งานพี่น้องเนาะ
ไปอยู่น้ำเฮียหมูเนาะ
เอาอีกแล้วว่าก็เฮียหมูนี่
<laughs> โยเคยไปอยู่น้ำแต่เฮียหมูเนาะ
แม่น
เออ
ไปจบคลิปนะบ่บอส
ไปไป
ไปไปไปอ่ะ
อ่ะ
คลิปอ่ะ
จังใดก็
จังใดก็ ขอบใจทั้ง
ลุงบอยเนาะ
จะเอ้ยลุงบอย
เจ้าเจ้า
เนาะ
แมน
เจ้า
ที่มาให้สัมภาษณ์ในมื้อนี้เนาะทั้งลูกทั้งเต้าเพิ่นก็โทรมากินฮอดกินถึงคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันพี่น้อง
โดย อ่า
แต่จังใดก็ทั้งทีมงานก็สิได้ขอตัวแล้วบ้านนี้
เอามา
แมนแมน
ลา
สบายดี
อ่ะ
ไปก่อนเนาะ
สบายดีไปสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดี
โอ้ บ่ได้ครับของที่นี่บอก
อ่าพี่น้องเนาะวันนี้ก็ได้มาโอลมมาพูดคุยกับลุงบอยคึกเอ้าพี่น้องเลยเพราะว่าญาติพี่น้องได้พ่อกันก็สิไล่สาระแน่น้อยหนึงก็ถามมีสาระแน่ ไล่สาระพร้อมแกมกันไปพี่น้องเลย <sighs> ลุงบอยกับเพิ่นบัตรสปอร์ตเบิดเพิ่นว่าว่าสิไปหาลูกก็ได้ เพื่อสิดำเนินการเฮ็ดใหม่อีกก็สิ เบิดเงินหลายเติบเนาะแล้วก็เวลาเพิ่นก็บ่เหมาะปานใดช่วงนี้ คันสิไปตอนนี้ก็ แล้วเข้าแล้วน้ำพุ่นละเนาะ อ๋อแบบว่าขายข้าวไปเนาะ อ่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงบอยเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพื่อให้เพิ่นได้พบหน้าพ่อตาลูกเพิ่น เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษทาง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมทางช่องของบ่าวบอสเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะสบายดี